สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาชมตัวห้องน้ำห้องคู่นะคะ ที่เป็นไซส์3คูณ1.2 เมตรนะคะ ตัวนี้นะคะด้านหน้านะคะเราก็คือจะมีบริเวณที่เป็นอ่างล้างมืออยู่ตรงกลาง มีชั้นวางมีตัวกระจกค่ะ โดยตัวตู้นี้นะคะกั้นแบ่งเป็น 2 ห้องค่ะ ไซส์ภายในนะคะอยู่ที่1เมตร20คูณ1เมตร50นะคะ ตัวตู้นะคะมีความสูงอยู่ที่2เมตร50ค่ะ ด้านข้างนะคะเรามีตัวช่องนะคะที่เป็นตัวไว้สำหรับเสียบไฟเข้าไว้สำหรับภายในตัวตู้นะคะ ตัวตู้นะคะทำเป็นโครงเหล็กนะคะกุด้วยแผ่นฉนวนกันความร้อนไอโซวอลนะคะ หนาถึง 2 นิ้วด้วยกันค่ะทำสีเทาทั้งใบนะคะ ด้านบนนะคะก็คือมีหูไว้สำหรับยกนะคะสำหรับโยกย้ายได้นะคะ บริเวณด้านล่างค่ะมียกขาสูงถึง 15 เซนค่ะ แต่ละห้องนะคะก็คือจะมีสวิตช์ไฟเปิดปิดบริเวณนี้เปิดได้ทั้งไฟแล้วก็พัดลมดูดอากาศภายในค่ะ ประตูนะคะเป็นประตู PVC นะคะกันน้ำค่ะไซส์70คูณ2เมตรนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นประตูห้องน้ำเหมือนประตูห้องน้ำบ้านเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถใช้ตัวเหรียญบาทไขช่วยเหลือภายในได้นะคะ เข้ามาภายในค่ะ พื้นปูด้วยกระเบื้องห้องน้ำนะคะ สุขภัณฑ์ครบชุดค่ะ มีชักโครกนะคะ มีที่แขวนผ้านะคะ มีตัวพัดลมดูดอากาศ ไฟฟ้าแสงสว่างนะคะ รวมถึงสายชำระด้วยนะคะ แต่ละห้องเรามีแยกเบรกเกอร์ออกจากกันนะคะ ในส่วนของใบนี้นะคะก็คือจะทำซ้ายกับขวานะคะ เหมือนกันก็คือมีตัวสวิตช์ไฟที่เปิดจากด้านนอกนะคะ รวมถึงเปิดเบรกเกอร์ ตัวพัดลมดูดอากาศค่ะ เข้าไปสุขภัณฑ์ครบชุดค่ะ มีชักโครกนะคะ สายชำระที่แขวนทิชชู่ ที่แขวนผ้ารวมไปถึงพัดลมดูดอากาศและไฟแสงสว่างค่ะ ใครสนใจทำตู้ห้องน้ำแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเรามาได้ที่ 089-112-3773 หรือแอดไลน์มาที่ @thaicontainer ได้เลยค่ะ